ซื้อมารีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมาติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ที่เป็นไฟติดถนนนะครับ ผมเลื่อนไปทางไหนก็เจอนะครับ เพราะว่าเห็นพี่คนหนึ่งเขารีวิวบ่อยมากๆเลยนะครับ ผมเลยกดสั่งมาในราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ วันนี้ผมจะมาติดตั้งให้ดูนะครับ การติดตั้งก็ง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าผมให้พี่ชายผมติดตั้งให้นะครับ ผมไม่ได้ติดเองนะครับ จริง ๆ ก็ไม่ยากหรอกครับการติดตั้งถ้าใครแบบพอมีความรู้นะครับ จริง ๆ ทุกคนติดตั้งได้หมดนะครับ มันจะมีน็อตมาให้แล้วก็มีการแบบคู่มือมาให้นะครับ อันนี้ผมจะใช้ตะปูในการติดตั้งนะครับ ไม่ได้ใช้น็อตที่เขาให้มา เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ต่อสะดวกต่อการใช้งานนะครับ อันนี้พี่ชายผมไม่ถึงนะครับ ก็ให้น้องชายอีกคนนะครับมาอ่าติดตั้งให้นะครับ ก็คือมันสูงเกินไปนะครับ ติดตั้งสูงเกินไปก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ ว่าอยากติดตั้งตรงไหน พอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดปุ่มเขียวๆเพราะว่าปุ่มเขียวๆจะเป็นการเปิดติดตั้งอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือเป็นไฟสว่างตลอดนะครับ ไม่ใช่ไฟว่าคนเดินผ่านแล้วจะหยุดหยุดดับดับอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือจะสว่างตลอดนะครับ อย่าลืมกดสีเขียวนะครับ หากติดตั้งเสร็จแล้ว อันนี้จะพามาดูตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนก็คือไฟสว่างมากๆครับทุกคน จริง ๆ คือไม่ผิดหวังเลยนะครับกับการสั่งครั้งนี้ใครที่อยากได้นะครับ ผมทดลองแล้วก็คือสว่างถึงเช้านะครับ ใครสนใจก็ผมจะปักพิกัดไว้ให้ตรงตะกร้าด้านซ้ายมือนะครับ ทุกคนซื้อไปเถอะไม่ผิดหวังแน่นอน สามร้อย กว่าบาทแต่คุ้มมากๆ ไม่ต้องเสียค่าไฟ